ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw8 ไทยกันทุกคนนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดกันต่อนะทุกคนช่วงนี้โดนบ่อยนะน่าจะเห็นกันอยู่ใครที่มีเกมแนะนำมาที่แนะนำไว้นะพักก่อนนะทุกคนผมขอตามทุนก่อนนะครับเอาเป็นเกมที่ผมมั่นใจที่สุดเลยนะคือเกมนี้ Monkey Madness เดี๋ยวผม bet แม่งหนักๆทุกคนไม่กู ผม bet แม่งหนักๆอ่ะเกมนี้แล้วกัน Monkey Madness ครับผมอ่ะมาใส่มันให้หนักๆครับผมไอเกมนี้ Monkey Madness ทุกคนมันเป็นเกมหวังสุดท้ายของผมแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเกมไหนแล้วอะนะครับทุนมา10,000นะครับผมเดี๋ยวผม bet ไม่ก็กดเวอร์เกินนะเป็นพันบ้าโบคอเต็กจริงๆเลยเชียร์เดี๋ยวใส่มันหนักๆครับผมวันนี้157 บาทครับผม bet ประมาณนี้นะครับกำลังดีสำหรับ bet 10,000 บาทนะฮะก็ไม่ต้องมาทำตามนะทุกคนกูร้อนไปครับ อยากได้กำไรก็ต้องกล้าเสี่ยงว่ะผมว่านะครับแต่แม่งเสี่ยงเยอะไปก็ไม่ดีนะทุกคนที่อย่ามาทำตามนะผมอันนี้คือผมแม่งร้อนของผมเองเนี่ยไอ้ที่เล่นราคาประมาณเนี้ยแม่งคือผมร้อนของผมเอง เท่าไหร่เนี่ย1,500ทุกคน1,700นะครับผมไม่เท่าไหร่เนี่ยมันต้องลิง2ตัวทุกคนมันจะคูณ9ดิมาอีกแล้วอ่ะไปต่อ เป็นเกมที่ผมมั่นใจที่สุดแล้วและแม่งน่าจะง่ายที่สุดแล้วเท่าที่เคยเล่นมาทุกคนแต่เอาจริงนะช่วงนี้ผมว่าซื้อ spin แม่งมากว่าเว้ยอุ้ยลิง2ตัว นี่ครับซื้อ spin มันมากว่าเว้ยแต่มันไม่ได้ลายอะดิเนี่ยลิงโพบอย เฮ้ยลิงโพบอยอยู่นะแต่ไม่ได้ลายสักทีครับผมดูดิ เฮ้ยลิงโพบอยนะทุกคน แต่ว่าเอาจริงแบบที่ผมบอกนะครับก็คือ ซื้อ spin ดีกว่าเออมาแล้วเว้ย <laughs> ลิง2ตัว ไอ้ห่าบทจะมาก็มาง่ายจริงๆกับเกมนี้ผมบอกเลยดูดิดูดิ 5,400ไปต่อน้อง มันต้องมาอีกปะวะนี่มารัวๆผมลิงถ้าตัวเดียวจะคูณแค่3ทุกคนแต่ถ้า2ตัวมันจะเป็นคูณ9โดยปริยายให้ผม นะครับ สัก2ตัวทุกคนเนี่ย ถ้า2ตัวไปทีผมเลิกเลยแล้วผมเก็บทุนนี้เดี๋ยวผมไปซื้อ spin ต่อนะครับไม่ไหวว่ะช่วงนี้ ไม่น่ามาลองเล่นแบบธรรมดา ผมหวังว่ามันจะดีกว่าซื้อ spin ไงนะครับแต่ช่วงนี้ซื้อ spin มาจัดเลยนะครับผมบอกเลย ลองสังเกตดูได้ที่ผมไม่ซื้อแล้วผมโดนประจำมาทุกคนนะครับพอซื้อแค่นั้นแหละนะครับโดนยิ่งกว่าเดิมอีกไม่ใช่นะครับ ไปต่อ เหลืออยู่ 12,000ทุกคนกำไรของเราตอนนี้อยู่ที่ 2,600 ครับผม bet 157 บาทเท่าเดิมเลย รอลิง รอลิงเออลิงต้องรอลิงดิรอลิง2ตัวครับผม ขอ2ตัว อีกทีหนึ่งไม่ก็3ตัวไปเลยลูก 17,000 คูณไป9 90,000 นะครับก็หวังไว้เล็กๆนะทุกคนนะฮึบ ไม่ใช่ 90,000 หรอกเป็นแสนเนี่ยแสนกว่านะเพราะมันเศษอีก 7,500 ทุกคนมันเป็นที่มันไม่เต็มหน่วยนะครับ ก็ตีไปครับ 20,000 คูณ 9 เท่าไหร่อ่ะ 18,000 ประมาณนั้น 17,000 18,000 นะครับไอ้170,000 180,000แต่มันไม่มาหรอก <laughs> หวังไว้เล็กๆพอนะทุกคนนะ แล้วมันก็หมุนอย่างนี้อีกแล้วนะผมรอสักพักครับผม อ่ะไปต่อครับผม เหลืออยู่10,000กับ300ครับผมนะ ผมว่าผมเพิ่ม bet อีกคุณร้อนนะครับผมทุกคนนะด่าผมได้เลยนะคลิปนี้ด่าผมได้เลยครับผม ถ้าคุณมาอยู่ที่เดียวผมคุณจะรู้ว่ามันร้อน <laughs> นะครับที่เห็นผมขำนี่คือกบเกลื่อนนะอ่ะ bet 216 บาท ร้อนจริงร้อนจังทุกคนเกมที่ไม่มี feature น่ะเล่นอย่างนี้มันก็ไม่ดีหรอกทุกคนมันหมดเร็วนะครับ หมดเร็วจริงนะฮะ มันก็หมุนนานอย่างเงี้ยยิ่งทำให้ผมร้อนเลยว่ะ เป็นคนหัวร้อนง่ายทุกคนอ่ะรอสักครู่ อ่ะไปต่อครับผม เฮ้ย2ตัวอุ้ยนี่กระถังด้วยทุกคน1,200 คูณ 9 10,000ครับผมโอเค กำลังบ่นมึงเลยมาจนได้ทุกคนเรียบร้อยไปคลิปนี้ โอ้โหแต่ก็ไม่เท่าที่ผมโดนไปนะทุกคนก็ถอนคุณทุนขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยก็โอเคนี่ครับไปครับผม 16,560 บาทนี่แหละ มันเกมนี้ปะวะ4 นาทีจบไปคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อยหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมาอีก โอ้โหบทมันจะมาดิน้องเรียบร้อยอีก2ตัว 6,480 ไปเปิด 32,000 ไปต่อไปต่อไอ้น้อง มึงกำลังมาใช่ไหมล่ะ นะอย่าเพิ่งหยุดยั้ง ถอนทุนขึ้นมาหน่อยว่ะช่วงนี้โดนหนัก น้องเอ้ย มาอีกตัว ไม่ได้ ถังนี้มันแพงทุกคนว่ามันราคา 1,200 แล้วคูณไปอีก9ไงทุกคนเมื่อกี้ที่เราได้ นี่ครับมันเป็นตัวแพงสุดเลยนะถ้าไม่นับลิงนะทุกคนนะ ฮึบ ฮึบไม่ครับผม1,000 กว่าบาทไม่ครับผมไม่ได้ ว่ะมึงมันเกมเนี้ยบอกเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องมาเล่นตามผมนะ เบ็ดหนักขนาดนี้หรือว่ามาเล่นเกมนี้ไม่ต้องมาเล่นตามผมนะครับรับชมผมพอแล้วแค่นี้ผมก็พอใจแล้วทุกคนถึงผมจะเสียผมจะได้เลยอะไรก็ยังไงนะผม นะครับไม่ต้องมาเล่นตามนะครับผมไม่ต้องมาอะไรทั้งนั้นนะนั่งดูผมพอแล้วผมขอแค่นี้แหละนะครับกดไลค์กด subscribe กันพอคนละที2ทีนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันทุกคนพอแล้วเดี๋ยวผมเอาทุนเนี้ยไปซื้อสปินแม่งเลยครับผมในคลิปหน้าเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเดือดขนาดไหนติดตามไว้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you ผมถ้าใครยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยยิ่งดีผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน see you.